Audio Jungle.
แจ้งวิทยุนะ พอยี่สิบสองที่บันเหตุ แจ้งวิทยุเลยมัน
แต่ว่ามันบ่แม่นน่ะเฮาสิรู้จักว่ารถมันเป็นรถไผ เพราะว่ามันมีรถมอไซค์คันเดียวหมดแถวนอกนั้นเขาขี่รถยนต์หมด
พอไหมว่าเขาใส่รถหยัง
มอไซค์ค่ะ เขาเขารู้แล้ว
แปดสี่เก้าเก้าสี่เก้า
ที่ อยู่
ท่อนด
โอ้หายเมื่อคืนบ่
อยู่บ้านเขมิกขับหายเพื่อตีสามสามสิบเจ็ดนาที
ทำไง
บนในกล่องวงจรปิด
อ่า อ่า
มันเอาโทรศัพท์มานำ
มันลักโทรศัพท์เจ้าว่า
ครับผมโทรศัพท์ผมนี่แหละครับ
โอ้จับได้อยู่นี่บัดนี้
ว่าที่นี่ เอ่อว่าที่นี่ ร้านเนี่ยมันมันมันโทรโทรมาในอีเมล โทรศัพท์ตามมาอยู่ในห้องนั้น
ห้องห้องเบอร์เท่าไหร่
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้า ไผเจ้าของห้อง
นี่ผมดิ
นี่แม่นใช่แม่น
เจ้าอยู่เกี่ยวเรื่องยาเสพติดบ่เนาะ
บ่ครับ ตัวนี้เลยครับ
เออ
อันอันนี้ตัวเป็น
บักทาโร่
ครับ
เอากุญแจมือมาใส่ไว้เลย
อย่างนี้ครับ
เอามา มันบักทาโร่ ห้านี่
ซึ่งเกี่ยวของกับแนวหลายๆแนวอยู่
ทาโร่
สิ่งไปนำ
เมลเอาเมลในเครื่องก็ได้มึงเอาที่มาไหนมึงดึงดิ่งทิมกับบ้านหรอ
ครับ
เออจีเมลชุมเลย
จริงครับ
ยังเป็นเมลเขา
ก่อนห้องต้องทุ่ม
ครับ
เออบ่เป็นเมลมึงมันอยู่ในเครื่องนี่มันชัดเจนอยู่แล้ว
ไปเอาอยู่บ้านน้องนั่นเลย
อยู่เอาเอาเอาไม่เอาไม่อยู่ใส่ก่อน
คืออย่างที่เพื่อน
เอาไปบ้านน้อง
ว่าว่าไหม
มันลงลงครับ
ลง
บ้านลงลง
ครับ
เฮียนผู้ใด
แล้วซื้อแล้วซื้อเขา
มึงติดต่อเขายังไง
มึงต้องซื้อมาเฮือนไผต้องจักซื้อเฮือนหรอนะ
ฮะ
บริเวณไหนบ้านอยู่บริเวณไหนเป็นยังไง
พาไปเบิ่งเลยบ่
ได้อยู่ครับ
เออเอาไปไป
เออเออเออ ไปไป
จากขั้นนี้แล้วมีขั้นอะไรอีก
บอกแค่เดียวนะครับ
เนียนบ่
บออยู่หน้าโศกเขาก็ว่าอยู่หน้าโศก
ผมด้วยนั้นผม
น่าสนหน่อยนะ
ผมสู้รถตัวนี้ครับให้พ่อซอยครับ
ฮะ ไปก่อน
ผมไม่รับผมไม่เอาครับผมให้เขาให้เขาตัวละได้มืออยู่ครับ
เขาก็มีกล้องไว้บ่ตัวนั้น
อืม
เขามีกล้องในตัวนั้นเขาก็ภาพโตคือกัน
มึง มึง
อืม
ให้เขาตัวได้มืออยู่ครับ
ที่ตัวเฮ็ดหยังมันเห็นหน้าอยู่
เข้าใจ
ผมมี
เห็นเป็นรูปโตอยู่
บ่เฮือน มึงเอาเอาสิมึงพากูไปบอกมึงเอาเข้าไปก่อนทีแรกมึงเริ่มจากมึงไปยังไงไปตาม
เออไปไปไปเอาตัวนี้ก่อนสันไปตัวนั้นก็ยามันต้องตัวจังแก้ไปสันไปเอาตัวนั้นได้สัน
เออมึงไปเลี้ยวใส่มาใส่
เสือเสืออยู่ใส่ไอ้ถามเสือก่อน
จริงแล้วครับ
ทิมใส่
ใส่ตัวใดเหมือนนั้นบ่มันบ่ทิ่มดอกมันยัง
บอเสือสีทิม
เขาขยะครับ
ทางระยะ
เขาเก็บไปเลยครับไป
ทางทีมอยู่ไหน
อยู่ใส่
โอ้ยเสือบามันบ่
ทีม
ข้างหน้า
ทิ่มดอก
อยู่ไหน
ครับ
ข้างใน
เออ
ครับเลือกอะไรครับผมเห็นครับ
เหตุคนเดียวรถไว้ลง
บอกเขานี่แซ่บนะครับ
ไม่ใช่มันหนักเด็กครับมัน หนักเด็ก แม่นสิเฮ็ดแบบนี้คนเฮาผิดพลาดไปแล้วแก้ไขได้ แต่ไม่เฮ็ดแบบเก่าตัวก็วนอยู่แบบเก่า
เอาเอาบอกเถอะบอกเถอะ โชคไส้นี่บ่
ครับถูกเลยครับ
Audio Jungle.